เอ้ยสาวสามโบะเรียบร้อยได้อีกจวดอีกยาวๆเลยเออนั่นแหละของแท้ โอเค ดอกนี้โคตรจะคุ้มพูด คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีกยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีจ้าสาวๆหนุ่มๆทุกคน วันนี้กลับมาจะมาจากการที่เกมมาจองเวย์สองกันอีกแล้วครับท่าน คิดอะไรไม่ออกบอกน้องมาจองของเราไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้จะบอกว่าพกงบมาเยอะอยู่เหมือนกัน
稍等，让我吃一个嘛。
ก็เลยจะเริ่มต้นกันที่ bet ละสิบบาทไปเลยนะคะ ส่วนใครที่พกงบมาน้อยเนี่ยก็เอาต่ำๆไว้ก่อนก็ได้นะคะ ขั้นต่ำบาทเดียวเท่านั้นเองชิวๆซิวๆแล้วแม่จะพกมาสิบ ยี่สิบคือสบายเลยจ้ะโอเค สวยได้มาละสองร้อยกว่า งานนี้ปานแรกจ้ะ
大家小心，
จวดไปจวดไปอุ้ยสวยนะ
我听牌了。
เฮ้ย ได้วายเน้นๆอีก โอเค เรียบร้อย จวดไปจวดไป
么事啊？快点打噻！
ไหลอีกไหมอือหือ จะเหลือเรื่องงานนี้ โอ้โห ได้อีกสักนิดสักหน่อยคือแจ่มแมวเลยแม่ อ่ะต่อต่อต่อ จวดยาวๆจวดยาวๆวายงานนี้เน้นๆไปดิครับ ไหลจวดเขาให้เอาอีกสักดอกสองดอก
斑马把么事来一次。
โอ้โห เหลืองอ๋อยพูดเลย นี่แหละที่ทำให้ชอบเกมนี้ เพราะว่าแบบเวลาที่มันไหลอ่ะ
弄下子。
มันไหลแบบอือหือแจ่มเลยจ้ะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว ดอกนี้นี่จวดไปจวดไป ยังไม่จบยังไม่จบ ไม่จบแน่นอนวันนี้ สวย โอ้โห
爽手啲啦，乜都瞓啦。
ดอกนี้คือแจ่มเลยจ้ะ หลักพันเน้นๆไปเลยเนาะนี่ของแท้บอกเลย
碰乜鬼嘢啊？
ต่อยาวๆต่อยาวๆและคือด้วยความที่พาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงนี้แหละ
鋪頭晒我啲靚牌。
มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ โอ้โหจนจึงถึงใจกันไปเลย อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะรองรับ
搞我我隻口喺度，問你驚未？
True Money Wallet ไว้ด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคาร สามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยเด้อ โอ้โหสองพันสี่เอ้ยสาวสามโบะเรียบร้อยได้อีกจวดอีกยาวๆเลย เออ นั่นแหละของแท้ โอเค ดอกนี้โคตรจะคุ้มพูดเลยจะสาว เจ๋งโคตรอ่ะหกพันเจ็ดคิดดู อือหืองานนี้ต่อดีครับ เอาให้สุดเอาให้สุด
稍等，让我吃一个嘛。
โอ้โห วายวายโคตรเยอะ แกดู แกดู ดอกนี้ได้อีกสามพันห้า เจ๋งนะ ถึงแม้ว่าแบบจะไม่ได้มา ตุมตาม ตุมตามหลักหมื่นหลัก
心啊有点邪。
โอ้โห อะไรแบบนั้น อ้าวเขา scatter เฉย หูอีกตัวหนึ่งถ้าล่วงลงมาคือเจ๋งเลยสี่ตัวแต่อันนี้ได้สามก็โอเคละมาสิบรอบนะแม่
大家小心，我听牌了。
ขอจุกๆนะ ขอจุกๆเลยนะ เอ้ยวายเปิดฉากด้วยวายไม่ไหลเฉย
么事啊？快点打噻！
อือหือ แล้วอันนี้ก็ได้ เข้าแก๊ปเลยนี่สวยไม้เด็ดของเรามาละ
批评哦。
เอ้า ไม่ไหลต่อแล้วอีแม่ เสียดายนะนี่
这板嘛，打么是来不是？
อ่ะต่อเลยกันละกันงานนี้จวดยาวๆจวดเน้นๆเลย อือหือแจม
等我諗下先。
จวดเข้าไป ไหลไปอีกจ้ะ งานนี้ไม่จบนะเอ้า แกฉันอุตส่าห์บอกว่าไม่จบแกจบเฉยเลย
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
อ่ะได้ได้ได้เริ่มละเริ่มไหลละอ้าวสวยดิ สวยดิพี่สวยดิพี่ไหลจวดเข้าไปอีกวายงานนี้แบบซ้ำๆอือหือช่ำโบ๊ะเลย
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
โอเค สวยคุ้มสวยคุ้ม
敢講我最後喺度，問你驚未？
ต่อยาวๆต่อเรื่อยๆจวดเข้าไป วายงานนี้ดอกนี้เน้นๆไปอีกพี่ ไหลอีกไหมเนี่ยโอ้โห
可以看到你的牌了哦。
ไหลอีกก็ช่ำเลยก็อือหือสวยคุ้มอีก สามสี่ ดอกเท่านั้นจ้ะอีแม่
快点吧，我等的花都谢了。
ไหลไหลไหลเลยจ้ะไหลเลยวายเน้นเน้นไปอีก จะจวดอีกไหมเนี่ยเอา
好歹让我吃一个嘛。
ขออีกสักรอบสองรอบก็แล้วกันเนาะ ยาวไปยาวไปเลยยาวไปเลยไหลจวดไป ขออีกจุกๆเอา
新来的是。
อ่ะดอกสุดท้ายดอกเดียวดอกสุดท้ายนี้ฉันขอแบบเน้นๆจ้ะ แป้วจบเลย
大家小心，
ร้องไห้ได้ไหมเนี่ย
我变牌了。
โอ้โหจี๊ดเลยจี๊ดเลยเอาไปกันต่อกันละกันงานนี้ ยาวๆยาวๆใครเนาะที่แบบจะพกงบมาน้อยนะคะจะสิบ
没事啊，快点打噻！
ยี่สิบอะไรแบบนี้คือชิลสิวมากเล่นได้สบายๆเพราะว่าเบ็ดในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวและถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะมีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็
嘿嘿，批评哦。
นั่นแหละจ้ะเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยเนาะโอ้สวย วายตรงนี้นี่ไง
这板嘛，打么子来不是？
ชัมโบะเลยไหลจวดกันไปอีกจ้ะสาว อือโคตรจะคุ้มกันไปเลยจ้า
等我諗下先。
เอาดีแป๊บเดียวสองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย คือโคตรเจ๋งอะ โอเค จวดไปจวดไป
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
จวดไปอีกงานนี้ อือหือ นั่นแหละสวย
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
วายนี่เจ็ดร้อยกว่าช่ำๆไปดิครับเนี่ยสวยนะเอาดี สวยเลยแป๊บเดียวสองหมื่นกว่าไปละขออีกสักโบะสักบะสักดอกสองดอกกันละกัน
敢講我最後喺度，問你驚未？
วายงานนี้วายวายวายเออไหลไปเลยดิพี่จวดเข้าให้อีกครับงานนี้มีจุกมีจุกวายดอกนี้จวดเข้าไปอือหื
可以看到你的牌了哦。
อคือแบบว่าช่ำโบ๊ะไปเลยจ้ะอีแม่ดอกนี้สวย หกพันเจ็ดร้อยเอ
花都谢了。
อ ให้มันได้อย่างนี้ดิพี่ โคตรจะคุ้มอะแป๊บเดียว สองหมื่นแปดพัน คุ้มจริงดอกเดียวอยู่จอดเลยจ้ะโอเค
老板，让我吃一个嘛。
วันนี้เล่นกันแค่นี้ก่อนกันละกันเนาะวันหน้าวันหลังเล่นเกมไหน รอลุ้นเลย ปังซาบาทแน่นอน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
大家。